สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็กลับมาพบกับการ reaction กันอีกครั้งนะคะ และ EP นี้ก็จะเป็นการ reaction เพลง Memory ของอูซอก กับอึนซัง ซึ่งอูซอกกับอึนซังเคย ไปออกรายการ Produce X 101 แล้วอูซอกก็ก่อนหน้านี้ก็เดบิวต์เป็น หนึ่งในสมาชิกของ Uptension แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ออกโซโล่เดี่ยว แต่หลังจากที่ไปออก Produce X 101 ก็คือ เคยได้เดบิวต์เป็น X1 ด้วยกันพร้อมกับอึนซัง แล้วก่อนหน้านี้อึนซังก็มี เพลงโซโล่เดี่ยวออกมา แต่ใครจะคิดคะว่าครั้งนี้เขาจะ มาออกซิงเกิลด้วยกันทั้งคู่ คือมันเหนือความคาดหมายสำหรับ คนที่เป็น แฟนๆของ X1 ด้วยเลยนะก็ว่าได้นะ เพราะว่า ด้วยความคนละสังกัดอะ มันก็เลยแบบเฮ้ย มันเกิดขึ้น แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วอะ ก็เลยคิดว่า เพลงจะเป็นยังไง MV จะออกมาเป็นยังไง คือนี่เห็นตัวอย่างภาพ teaser แล้วรู้สึกว่าภาพสวยมาก แล้วก็ เฝ้ารอให้ถึงวันที่ 14 ก็คือวันนี้ไวๆว่า MV จะเป็นยังไง คือถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่าเนาะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปรับชม MV เพลง Memory ของ อูซอกกับอึนซังกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง คือโอ้ย MV สวยอ่ะ เสียงอูซอกกับอึนซังที่เปิดมาก็คือดีเว้ย
들려온 너의 목소리 나를 나로 있게 해. Tonight, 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 for life, for life. 만든 기적 이
นี่ อ๋อ
밤
คือ
우릴 비출 때, yeah.
มันดีอ่ะ
You no matter what I remember you. 손을 내밀어준 you. 다시 우리 한번 forever. Tell me now. 너와 서로 힘이 돼준 날. 긴밤 눈을 감고 언제라도 여기 stay, yeah. 기억해줄래? 미처 말하지 못한 그 마음은 다 알아줄 시간 속을 찾아 손을 꼭 잡고 하늘을 바라봐. Fly with you forever. Just tell me forever you no matter what I remember you. 손을 내밀어준 you. 손을 내밀어준 you. 다시 우리 한번 forever.
โห
Tell me now. 너와 서로 힘이 돼준 나 힘이 돼줄래.
คือชอบฉาก
언제라도 여기 stay.
แล้วแบบไม่คิดว่า
잊지 않을 게.
ความหมายเพลงมันต้องแบบดีแน่ๆอะ แล้วเสียงร้องของอึนซังก็คือดีขึ้น เสียงร้องของอูซอกแบบดีเหมือนเดิมอะ location ก็แล้วคือมันดีอะมันไม่ใช่แบบ แค่ดีอย่างเดียวหรอกมันดีมากอะ คือใครจะไปคิดนะคะว่า T.O.P กับ Brand New จะมาทำเพลงด้วยกัน หลังจากที่ดู MV เพลง Memory จบไปก็คือ เปิดมาด้วยเสียงของอึนซัง ที่ รู้สึกว่าเสียงน้องจะ ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วก็ต่อด้วยเสียงของอูซอกคือ เสียงอูซอกดียังไงก็คือดีอย่างนั้นอะแล้วก็ ฉากสวย MV ดีแล้วคือ เพลงอะ แค่เห็น ชื่อเพลงมันก็แบบ ต้องเดาได้เลยว่าความหมายน่าจะแบบดีอะ แต่ไม่รู้แบบจะแบบแฝงความเศร้าอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะเพราะเรา ไม่สันทัดเรื่องการ แบบเรื่องคำแปลเพลงอะไรเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย แต่โดยรวมแบบ มันเหนือความคาดหมายแล้วคือมันออกมาดีแล้วใครจะไปคิดว่าสองสังกัดอย่าง T.O.P กับ Brand New Music จะมาทำเพลงทำ MV ด้วยกัน ฉันเราก็เลยแบบ มัน Amazing อะ แล้ว มันก็คงจะเป็น อะไรที่ดีกับสำหรับแฟนๆที่ตามมาตั้งแต่ สมัย X1 ด้วยเลยก็ว่าได้ เพราะนี่ก็ มีเมน อยู่ใน X1 เหมือนกัน เราก็เลยแบบคิดว่าเนี่ย มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก แล้วคงคิดว่าถ้า คือพูดไม่ออกอะแต่ทีนี้แบบ ถ้าได้ร่วมงานกันก็คงจะดีอะเนาะเราก็แบบ พอเห็นอย่างนี้แล้ว มันก็ดีจริงแหละที่แบบเหมือนเป็นการแบบ ให้ของขวัญแฟนๆด้วยแล้วก็ได้มาทำงานด้วยกัน คืออันนี้ด้วยพูดด้วยฟีลความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะคะเพราะว่า ก็แอบเสียดายเหมือนกันแหละ เอาละยังไงเราก็ต้องขอฝาก MV เพลง Memory ของ อูซอกกับอึนซังด้วยนะคะคือเข้าไปรับชมกันได้ในช่อง YouTube Official แล้วก็ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ แล้ว ก็เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอันยอง